อันนี้เป็นฝีมือจากช่างภาพสุพนัทนะครับแป๊บไหนวะ หาไม่เจอเลย หาไม่เจอเลย
เราจะกำลังจะแผ่น
นี่
วัสดุที่เราเอาไปทำกระดาษ
ปุ๊บ 5 4 3 2
วัสดุที่เราไปทำกระดาษเพื่อใช้ในการ หัตถกรรมอุตสาหกรรมหัตถกรรมพื้นบ้าน แล้วมีประโยชน์มากครับเพราะว่าเป็นโอท็อป อย่างหนึ่งที่หาได้ง่ายตามท้องที่ครับเราจะเห็นเป็นก้อนๆเกิดเองตามธรรมชาติ <laughs> เกิดเองตามธรรมชาติ
เกิดในธรรมชาติ มันไม่ได้ตกมาจากฟ้าแต่มันตกมาจากตูดช้าง
เจ้าช้าง
นั่นก็คือนี่ครับ ซูมเข้าไปซูมเข้าไป นี่ เลียด้วยเว็บ เว็บเลียขี้เว็บเว็บเว็บ
ท่านผู้ชมลองชิมได้นะครับเราจะได้
อันนี้เป็นพี่ควานช้างนะครับช้างตัวนี้ชื่อว่าพัง
พัง
เอ้ยไม่พังดิพายสับปะรด
ไอ้พาย <laughs> ใช่
อะไรนะฮะสลิงอะไรนะ
ต้องถามใหม่
ชื่ออะไรนะครับพี่
พาย รุ่ง
ฮะ
รุ่ง
พรุ่งพรุ่ง
ปุกรุ่ง
พุกลุ่ง
ปุกรุ่ง ปุกรุ่ง ตามที่เราได้ยินโอ้ย ทีนี้ก็ต้องเราก็ต้องเอียงตัวตาม
โทษที
ที่ช้างเขาเดินนะครับ
นะฮะ พอดี กล้องไม่ค่อยจับคนเพราะห่วงแต่โทรศัพท์ <laughs> กลัวตก เดี๋ยวจัดก
เดี๋ยวโอ้โหเลย
ารชีวิตประจำวัน คือตอนนี้กำลังลงเนินนะฮะ
ตอนนี้เป็นการลงเนินครับเส้นทางจะลาดชันมาก
ว้าย
ซึ่ง ขนาดคนธรรมดาเดินเองนี่ครับยังต้องระวังระเวทระวังให้ดี ช้างก็เหมือนกันครับจะต้องเดินให้มั่นคงไม่งั้นผู้โดยสารจะแย่แน่นะ
อ๋อพี่น้ำภาษา
อ่ะรับกล้องครับแพนไปที่
อันนี้
วิดีโอเหรอ
ช้างตัวหน้า ช้างตัวหน้าชื่ออะไร
เนตรน้อย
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 เนต แน่น้อย แม่น้อย แม่น้อย
เนตรน้อย
พี่น้ำกำลังนั่งแม่น้อยอยู่
แม่น้อย
แม่น้อยเดินดีมาก
นั่งอยู่บนแม่พี่ตุ้ยใช่ไหม
เพื่อ
แม่น้อย
จ๋า
เดี๋ยวนะครับยิ่งคือถ่ายไปก็กลัวของร่วงไปด้วย
หรือว่าเอามือเกี่ยวดิ
คนและของจะร่วง
เอาหนีบตูดไว้ตึ๊ก อยู่แล้ว ทางนู้นอาบน้ำอาบน้ำช้างอาบแอบดูช้างอาบน้ำ
เราแอบดู อาบน้ำอะไรคนหรือช้าง
ไม่รู้
ช้างกำลังอาบน้ำ
ช้างด้วยช้างด้วย
เดี๋ยว
ช้างอาบน้ำครับ
ทางโฮมวิดีโอจะซูมเข้าไปนะฮะซึ่งยังไม่เห็นอะไรเลย
สดสดจากป่า
จ๋าเยอะๆ
ตอนนี้เราถึงมุม
ไม่มีกล้องธรรมดาพี่น้ำจะถ่ายอ๋อก็แบบโอ๊ยภาพนิ่งแต่
ไม่มี
วิดีโออ่ะ
แวว ถ่ายตัวเองบ้าง
ใช้ได้ใช้ได้ ได้หมุนมาดูตัวเอง
ครับผม
ว่าเรามันใกล้กันมากเลยอ่ะ
มือตื้อๆเลยครับ
ตามมาทันอ่ะ
นี่เป็นการนั่งหลังช้างครึ่งชั่วโมงนะครับ30 นาทีนั่นเองหรือว่า อะไรนะ30 นาที30 นาทีใช่ป่ะ
30 นาทีถูกต้องเลย
ก็เท่ากับ 1,800 วินาทีนะนั่นเองนะครับถูกป่ะ
นึกว่าจะเอาเป็นวินาที <laughs> ถูกมั้ง
30 นาทีถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกถูก
ก็ เห็นไหมครับ ฝุ่นกระจายฝุ่นกระจายฮะทางด้านหลัง
กระจาย
นี่ครับเขาเรียกว่าช้างวิ่ง
ลงเนินครับลงเนิน
ลงเนินด้วย
ถ้าอยากเห็นช้างวิ่งก็กรุณากอภาพเร็วๆนะครับแต่เห็นช้างวิ่งตุ๊ดๆๆนะครับคนก็จะวิ่งด้วย
คนอะไรหล่อชะมัด
อื้อหือ
ตึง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 ทั้งคู่
ทั้งคู่เลย
เป็นกล้องที่นิ่งมากฮะอยู่บนหลังช้างไม่มีใครทำได้แบบนี้อีกแล้ว
ชิมน้ำแดงไหมครับ
น้ำแดงน้ำแดง
นี่น้ำแดงโอ้ตอนนี้ก็
ปกตินะครับเขาต้องเปิดอะไรนะ ดาวแดง
โอ้
อะไรดาวแดงนะ ชาเขียวอ๋อ
ชาเขียว
เราต้องอยู่บนหลังช้างนั่งเสลี่ยงต้องเปิดชาเขียวดาวแดงดื่มกันนะ ให้มันได้อารมณ์ หน้าหนาวอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้เรามี
ว้า
เราได้พบกับช้างวิ่งโอ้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 
ช้างวิ่งจริงๆแล้ว นี่โอ้โห
นี่โอ้
โอ้ยจอสั่นเลยครับ พอดีเป็นทางลาดชันลงไปนะ ลาดชันยิ่งกว่าภูกระดึง
ไว้อ้อยให้ช้างไหมคะ20 บาทค่ะ
นะครับเราครับ
อาหารช้างไหมคะ
หาช้างไหมเราพกอะไรกันมาไหม
มีไหม อุ้ย
นี่คืออ้อยนะครับ ช้างประเภทนี้ชอบทานอ้อยมาก
ฮัลโหล ฮัลโหล ว่าไง
ไปไหนแล้ว
โทรติดสิไม่ติดเหรอ ติดสายอยู่โรงพยาบาล
เป็นเอาอีกเอา ลูกทีมเราไปไหน ส่วนอันนี้น่าจะเป็นสนามซ้อม
แต่สายอยู่
วาดรูปของช้างครับ เขาช้างเขาต้องมีทิวทัศน์
อืม เดี๋ยว
ต้องมี สถานที่ไว้ให้ช้างจินตนาการนะครับเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวลองติดต่อเอี้ยงนะ
สถานที่วาดรูปของช้างก็จะโล่งๆแบบนี้แหละนะ
อะไรบอกก๊อฟนะ นะ
ฟึบฟึบ
แต่ว่า ถ้าลองถามชื่อนะเขาน่าจะรู้ที่พยาบาล
ไม่รู้ว่าอัดนานไปหรือเปล่า เอ๊ะกล้องจะดีเลย์ไหมเนี่ยภาพจะช้าไหม
เออ ชื่อสับพิน
เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพสักครู่นะครับไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะครับสวัสดี
ชื่อพิน นามสกุล อะไรไม่รู้